สวัสดีครับ เดี๋ยวน้องน้องน้องรอดอสาวนะครับ ทักทายอยากให้ไปถ่ายฝั่งทางโน้นนะครับ เดี๋ยวตามไป มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ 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 น้องรอดอน่ารักมากครับ
โผล่มาเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยว
มาจากไหนครับ
มาจากเต่างอย
เต่างอยวันนี้มาเนื่องในโอกาสอะไรครับนี่
มาแผ่ข้าวค่ะ
มาแผ่ข้าว
ค่ะ
เอาไปทำอะไรครับแผ่ข้าว
เอาไปเอ็ดบุญกล่องข้าวค่ะ
เพชรบุญกล่องข้าวในนามของโรงเรียนเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อครับ ดีมากๆเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับ มากันเยอะไหมครับ ตอนนี้
มาเยอะค่ะ
ทั้งโรงเรียนเลยไหม
ไม่ค่ะ
ครับ แล้วเคยมาบ้านกกอกหรือเปล่าครับ
มาค่ะ
มากี่ครั้งแล้ว
มาหลายครั้ง
หลายครั้งแล้ว แสดงว่าเป็น FC ของลุงพล
ถูกต้องค่ะ
อยู่ในนี้ FC ลุงพลทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ นี่ครับ FC ลุงพลทั้งนั้นเลยนะครับ น่ารักทุกคนเลยนะครับน้องๆมาจากโรงเรียนอะไรนะครับ
เต่างอยพัฒนาศึกษา
เต่างอยพัฒนาศึกษาครับบ๊ายบายครับ KokkokNews ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ น้องๆจากโรงเรียนเต่างอยนะครับ